กลับมาต่อกับ Monster Paradise ตอนที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ตอนเลื่อนเป็นระดับเหล็ก หลังจากที่เขาเปลี่ยนร่างเป็นแวมไพร์ร่างของหลินฮวงก็คัดลอกคุณสมบัติของไปมาอย่างสมบูรณ์ การเคลื่อนไหวของเขาเร็วเท่ากับไป พวกเขาไล่ตามปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงไป แต่มันยังเร็วกว่าพวกเขา ตอนแรกเมื่อปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงยอมแพ้การโจมตีของหลินฮวง มันก็ออกจากขอบเขตการโจมตีของพลังโลหิตแล้ว ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังไล่ตามพวกมัน ระยะห่างเริ่มไกลออกไปเรื่อยๆ หลินฮวงไม่สามารถรับความจริงที่ว่าปีศาจกำลังหนีเขาไปได้ เขาเกือบจะถูกสังหารโดยปีศาจหกแขนในชุดสีม่วง และเขาถูกบังคับให้ใช้การ์ดแปลงร่างชั่วคราวของเขา ถ้าเขาไม่ได้ฆ่าปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงครั้งนี้ เขาจะไม่ยกโทษให้ตัวเอง ด้วยความโกรธ เขาใช้ท่าเท้าเงาหิมะของเขาโดยที่ไม่รู้ตัว ความเร็วของเขาเร็วขึ้น และในไม่ช้าเขาก็อยู่ใกล้กับปีศาจหกแขนในชุดสีม่วง เดี๋ยวนะ ฉันยังสามารถใช้ทักษะของตัวเองได้ในโหมดแปลงร่างเหรอ เหลินฮวงคิดว่าเขาไม่สามารถใช้ทักษะของตัวเองได้ หลังจากที่เขาแปลงร่าง ดวงตาของเขาเปิดกว้างขึ้น นั่นหมายความว่าฉันยังใช้วิชาหยับดาบใหญ่ได้ เขาจับปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงได้ และเปลี่ยนปีกพลังโลหิตด้านขวาของเขาเป็นดาบและฟันไปที่มัน มันเป็นกระบวนท่าที่สิบเก้าในวิชาดาบใหญ่ ดาบทองแดงราวกับลูกศรที่พุ่งไปทางด้านหลังศีรษะของปีศาจภายใต้แสงจันทร์ ปีศาจสัมผัสได้ว่าหลินฮวงอยู่ด้านหลัง มันพยายามหลบหลีกการโจมตีของหลินฮวง เมื่อมันพยายามที่จะหลบหนี มันก็รับรู้ได้ว่าหนึ่งในแขนด้านซ้ายของมันถูกผูกมัดโดยวัตถุสีทองเลือด หลินฮวงได้แอบเปลี่ยนพลังปีกโลหิตให้เป็นเชือกยาวเพื่อดึงแขนของมันขณะที่เขาโจมตี ปีศาจหันหัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และจ้องมองมาทางหลินฮวงอย่างอาฆาต และด้วยดวงตาสีเลือดของมันภายใต้หน้ากาก จากนั้นมันก็พุ่งเข้าหาหลินฮวง เมื่อหลินฮวงพุ่งไปข้างหน้า มันก็พุ่งใส่เขาด้วย ระยะที่ใกล้กันมาก แขนทั้งหกข้างถูกเปลี่ยนเป็นอาวุธหกชนิด และโจมตีหลินฮวงราวกับพายุ หลินฮวงในโหมดต่อสู้ปกติของเขา เขาจะตายอย่างแน่นอนภายใต้การโจมตีเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เขาได้แปลงร่างเป็นแวมไพร์ที่เหมือนกับไป ซึ่งเป็นแวมไพร์ที่มีระดับการต่อสู้อยู่ในระดับเหล็กขั้นสาม ซึ่งเท่ากับปีศาจหกแขนในชุดสีม่วง เขาไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย ปีกพลังโลหิตของเขากลายเป็นมีดคู่ และปะทะกับแขนของปีศาจ เมื่อเห็นว่าไปกำลังอยู่ใกล้กับหลินฮวงแล้ว ปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงดูเหมือนจะยอมใช้ทุกอย่างที่มี เพื่อที่จะฆ่าหลินฮวงให้ได้ก่อนที่ไปจะมาถึง จากนั้นมันก็ใช้ทักษะทักษะสุดยอดของมัน ซึ่งก็คือฝ่ามือวิญญาณพันกรใส่หลินฮวง แขนทั้งหกข้างของมันเร็วมากจนดูเหมือนกลายเป็นแขนหนึ่งหมื่นข้างที่กำลังกระหน่ำโจมตีเขา หลินฮวงหยุดการโจมตีและเริ่มป้องกันทันที การป้องกันการโจมตีทั้งหมดของปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงภายในไม่กี่วินาที พวกเขาปะทะกันมากกว่าหนึ่งร้อยครั้ง ไปได้มาถึงในที่สุด ปีกพลังโลหิตของเขายืดขยายเมื่อมันอยู่ในระยะสิบเมตร และโจมตีปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงต่อ มันรู้ว่ามันไม่สามารถสู้กับทั้งสองได้ มันจึงพยายามที่จะหลบหนีอีกครั้ง เมื่อปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงหันหนีไป ใบมีดทองเหลืองก็ส่องสว่างขึ้น มันทะลุผ่านด้านหลังศีรษะและทำลายหน้ากากของมัน ปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงหยุดการเคลื่อนไหว และหน้ากากของมันพังทลายลง และร่างกายของมันก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว พยายามจะหนีฉันงั้นเหรอ ฉันตั้งรับไม่ใช่เพราะฉันไม่สามารถฆ่าแกได้ แต่ฉันกำลังทำความคุ้นเคยกับการใช้ปีกพลังโลหิต ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ใช้วิชาดาบใหญ่ออกมา เมื่อหลินฮวงกล่าวจบ แสงสีขาวก็ได้ไหลออกมาจากปีศาจหกแขนในชุดสีม่วง และหลินฮวงก็ถูกแสงสีขาวโอบอ้อมโอบล้อมทั้งตัวเขา ท่านกำลังทำพิธีชำระล้างดวงแสง การแปลงร่างจะถูกยกเลิก เสียงของเสี่ยวเฮยดังขึ้น และก่อนที่หลินฮวงจะได้ตอบสนอง เขาก็ถูกบังคับให้กลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง ร่างกายของเขาถูกอาบด้วยแสงสีขาว และการเปลี่ยนแปลงที่กงล้อชีวิตของเขา กงล้อชีวิตเขาที่ทำจากหินสีเทา เป็นโลหะสีดำ หลินฮวงรู้ว่ากงล้อชีวิตของเขาเปลี่ยนเป็นกงล้อชีวิตระดับเหล็ก หลังจากที่กลายเป็นวัสดุโลหะสีดำ มันจะหดลงหนึ่งในสามของขนาดเดิม และวงกลมสีขาวสามอันก็ถูกสร้างขึ้น หลังในแต่ละวงมันมีช่องเหมือนกับช่องดวงแสงแห่งชีวิต อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่ของดวงแสงชีวิตแต่เป็นช่องพลังชีวิต หากภายในวงกลมเต็มไปด้วยพลังชีวิต นั่นหมายความว่าระดับเหล็กขั้นที่หนึ่ง วงกลมที่สองก็จะเป็นระดับเหล็กขั้นที่สอง และวงกลมที่สามจะเป็นระดับเหล็กขั้นที่สาม เมื่อพลังชีวิตทั้ง หนึ่งพันแปดสิบ ช่องเต็ม มันก็ต้องผ่านการชำระล้างดวงแสงอีกครั้ง และเขาจะเลื่อนเป็นระดับทองแดง หลินฮวงได้ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นับครั้งไม่ถ้วนในเครือข่ายหัวใจ เมื่อการเปลี่ยนแปลงของกงล้อชีวิตเสร็จสิ้น การชำระดวงแสงก็สิ้นสุดเช่นกัน เมื่อการชำระดวงแสงจบลง ลูกปัดเทาดำของขนาดเท่ากับนิ้วหัวแม่มือก็ออกมาจากร่างของปีศาจหกแขน และพุ่งเข้าไปในร่างของหลินฮวง มันซึมเข้าสู่กงล้อชีวิตอันใหม่ของเขา หลินฮวงมองเข้าไปในกงล้อชีวิตของเขา ท่ามกลางกงล้อชีวิตที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีขาว และมีการ์ดมากกว่าสิบใบ มันมีลูกปัดสีเทาดำเพิ่มมาอยู่ในนั้น เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตถูกตบพบแล้ว ท่านต้องการเปลี่ยนมันเป็นการ์ดหรือไม่ เสี่ยวเฮยกล่าว ฉันสามารถเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตให้เป็นการ์ดได้ หลินฮวงถาม ท่านสามารถเปลี่ยนมันเป็นการ์ดได้โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องเพิ่มวัตถุใดๆ ถ้าฉันเปลี่ยนเป็นการ์ด และแกหลบหนีจากร่างฉัน นั่นหมายความว่าเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตฉันจะหายไป หลินฮวงกังวลอย่างเห็นได้ชัด ไม่ เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตไม่ใช่การ์ดจริงๆ แต่มันเป็นวัตถุ ถ้าเข้าหลบหนีจากร่างของท่าน เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตก็จะกลับมาเป็นรูปแบบปกติของมัน หลินฮวงโล่งใจหลังจากได้ยินคำอธิบายของเสี่ยวเฮย เอาละ งั้นเปลี่ยนเป็นการ์ด ไม่นานเสี่ยวเฮยก็พูดอีกครั้ง เสร็จสมบูรณ์ มีการ์ดมีการเพิ่มการ์ดใหม่ การ์ดเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต หลินฮวงมองไปที่เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตในทันที มีลูกบอลสีเทาดำอยู่ด้านบนของการ์ด จากนั้นเขาก็พลิกการ์ดเพื่ออ่านคำอธิบายโดยละเอียด การ์ดเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ชื่อเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต มือกับกรอก ระดับความหายาก หายาก ประเภทสังเคราะห์ ความสามารถพิเศษที่หนึ่ง ความไวนิ้วมือบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บเริ่มต้น ความสามารถพิเศษที่สอง ความเร็วในการโจมตีของแขนทั้งสองข้างบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บเริ่มต้น ความสามารถพิเศษที่สาม ความยืดหยุ่นของแขนทั้งสองข้างบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บเริ่มต้น ผลจากการเพิ่มระดับเมื่ออัปเกรดทุกครั้ง ความสามารถพิเศษทั้งสามจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายเหตุใช้ได้ หลินฮวงตกใจเมื่อเห็นการ์ดของขวัญ เขาจำได้อย่างชัดเจนว่าเมล็ดพันธุ์ชีวิตมือกับกรอกจะเพิ่มเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นตอนเริ่มต้น และอัปเกรดแต่ละครั้งจะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันกลับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาคิดถึงเรื่องนี้และคิดว่าปีศาจหกแขนในชุดสีม่วงที่เขาฆ่านั้นน่าจะหายากมาก ดังนั้นความสามารถพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่เรื่องพิเศษอย่างไร อย่างไรก็ตามเขารู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เขาได้รับ เริ่มต้นจะได้รับเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าฉันเลื่อนขั้นเป็นระดับทอง มันจะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าความเร็วของฉันจะเร็วเป็นสองเท่า ผลของความสามารถพิเศษนี้ไม่เลวเลย หลินฮวงประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการภารกิจเลื่อนขั้นเป็นระดับเหล็ก มันเป็นโบนัสที่เขาได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตที่ดี เขาถอนหายใจอย่างเบาๆ ในที่สุด ฉันก็อยู่ในระดับเหล็กแล้ว <coughs> เมื่อคิดถึงการเปลี่ยนแปลงของเขา เขาก็แตะเปิดการ์ดพิเศษเพื่อดูมัน เจ้าของหลินฮวง เพศชาย อายุ สิบห้า ระดับพลังต่อสู้ระดับเหล็กขั้นหนึ่ง เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตมือกับกอก วงเล็บหายาก ทักษะการต่อสู้ที่หนึ่ง วิชาดาบใหญ่ วงเล็บทักษะดาบ ทักษะการต่อสู้ที่สอง ท่าเท้าเงาหิมะวงเล็บการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทักษะมอนสเตอร์ที่หนึ่ง พลังโลหิตวงเล็บระดับสอง ทักษะมอนสเตอร์ที่สอง กายแกร่ง วงเล็บระดับกลาง ทักษะมอนสเตอร์ที่สาม พลังฟื้นฟูวงเล็บระดับกลาง ทักษะมอนสเตอร์ที่สี่ เนตรมนตาวงเล็บระดับกลาง ทักษะมอนสเตอร์ที่ห้า การป้องกันที่สมบูรณ์วงเล็บเริ่มต้น สิทธิ์การอัญเชิญเปิดใช้งานแล้ว จำนวนที่สามารถอัญเชิญได้ สอง หมายเหตุ ว้าว ท่านเลื่อนด้าน ท่านเลื่อนขั้นเป็นระดับเหล็กแล้ว ตอนนี้พระเอกมันสามารถอัญเชิญ เชิญมอนได้ทีละสองตัวแล้วนะครับ แล้วผู้แปลเขาเปลี่ยนทักษะแยกเป็นทักษะมอนสเตอร์กับทักษะต่อสู้ไปเลยนะฮะ ในที่สุดระดับการต่อสู้ของฉันก็ไม่ใช่ไม่มีอย่างที่เคยเป็น หลินฮวงได้มองเข้าไปใกล้ๆ มีเมล็ดพันธุ์ชีวิตเพิ่มเข้ามา ทักษะการต่อสู้และทักษะมอนสเตอร์ถูกแยกจากกัน ตอนนี้ฉันสามารถเรียกมอนสเตอร์พร้อมกันได้สองตัวแล้ว เขาเพิกเฉยต่อคำพูดของเสี่ยวเฮย การเดินเข้ามาในป่าลืมเลือนนั้นเกิดเกินความคาดหมายของเขา ไม่เพียงแต่เขาเลื่อนเป็นระดับเหล็กเท่านั้น เขายังได้รับเมล็ดพันธุ์ชีวิตสุดพิเศษ นอกจากนี้เขายังได้รับการ์ดมอนสเตอร์ระดับสุดยอดอย่างมังกรอีกด้วย ตอนนี้ฉันสงสัยว่าคุณเล้งและคนอื่นๆจะทำภารกิจเสร็จหรือยัง ฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเติมพลังชีวิตให้กับกงล้อชีวิตระดับเหล็กของฉัน ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็จบลงแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ตอนนี้พระเอกมันก็เริ่มเทพเริ่มโกงขึ้นเลยนะครับ มันมันโชคดีมากนะฮะพระเอกเรื่องเนี้ย ก็เดี๋ยวมาต่อกับตอนที่เจ็ดสิบสี่กันนะครับ สวัสดีครับ